สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับสายใจแข็งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเติมอยู่ที่ 35 บาทนะครับ แพ็คนี่เด้งแบบเย้ายวนใจมากแต่ละแพ็คนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเติมอยู่ที่ 35 บาทเท่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ Master 2นะครับ จริงๆใบเหลือกดลง 16 ใบก็คือสามารถกดขึ้น top 100ได้นะ แต่ของรางวัลไม่คุ้มค่านะครับ ที่เมื่อกี้เปิดให้ดูนะ ของรางวัลก็จะเป็น พวกแสงมืด 4-5 3-4 ดาวนะครับ ซึ่งถึงเราได้แสงมืดตัวดีๆมา เราก็อาจจะไม่มีปัญญาทำ เอา ใบสีทองมาเปิด อัพตัวที่เรามีให้เก่งก่อนผมว่าน่าจะดีกว่าสำหรับ สายใจแข็งนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตตัวละครนะ พลังอยู่ที่140,000นะครับ ก็มีอาวุธเพิ่มมา 2-3 อัน แล้วก็มี ก็ยังใส่โล่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ ของก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ ก็เน้นเป็น damage นะครับ เป็น crit damage ส่วนใหญ่ถ้าเล่นก็จะเล่นเป็นเซตนี้ ถ้าลงดันก็จะเน้นถึกนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าสมมติลง RTA ก็จะเน้น damage นะครับ เน้นปิดตัวหลังเขาให้ตายเลยนะครับ ก็จะเป็น crit dam 169 attack 5,000 นะครับ เกาะก็จะน้อยนิดนึงเลือดก็จะน้อยนิดนึงนะแต่ว่าใน RTA ก็มีประโยชน์นะครับ ถึงเราถึกมาแต่ว่ามอนเราตายหมดก็ ทำอะไรไม่ได้นะ เลยทำเป็น damage ดีกว่า อันนี้ก็เอาไว้แลกตัวก็ดีนะสำหรับสายที่แบบไม่ค่อยได้เปิดตัวนะแลกจนครบไปเรื่อยๆก็ได้อยากได้ตัวอะไรก็ปั้นไปนะแลกเตะไปเรื่อยๆคอยมานั่งรีนะครับ ตอนนี้พวกดันนภาผมก็ได้เคลียร์ไปถึงชั้น100นะครับพวกหอยากชั้น200ก็ตัวเด็กเคลียร์ครบหมดแล้วนะครับ หอนภาเคลียร์ถึงชั้น100แล้วก็หอธาตุแต่ละธาตุก็เคลียร์ถึงชั้น70นะครับ คือตอนนี้มันเกมมันอัปเดต patch ใหม่มาไม่โดน buff พลังก็คือสมมติพลังเราไม่ถึง ก็ไม่โดนหักพลังนะครับ เราก็ยังตีแรงเท่าเดิมนะครับทำให้มันลงง่ายครับสายใจแข็งก็อยู่ได้ <laughs> อยู่สบายขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็พลังรวม monster ทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณ 430,000 ถึง 440,000 นะครับ เพราะจริงๆผมรีตัวกระจายนะครับ จริงๆผมสามารถดันพลังขึ้นไปสูงได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่า RTA ตอนนี้มันเป็น 5 ตัว ผมก็เพิ่งรีจินไฟไปทำน้องเคียวเขียวเขียวเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยว มาดูพวก monster อัปเดต monster นะว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง นี่ครับเดี๋ยวก็ให้ดูเลเวลบัญชีก่อนนะครับ ก็สำหรับใส่ใจแข็งที่เลเวลบัญชี 53 นะตอนนี้เลเวลบัญชี ก็คือที่มันได้เยอะขนาดนี้มันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะความลับมันอยู่ที่รีตัวนะครับ รีตัวปั๊ม 5 ดาวนะครับ ใช้ที่รีเอานะครับ เนี่ยก็คือที่รีตอนนี้เหลือ0อันนะครับ <laughs> ก็คือปั๊มเลเวลบัญชีขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ที่รีไปหมดนะครับ จริงๆผมก็พยายามเวลาได้ตัว5ดาวมาอย่างเงี้ย เราอยากใช้ใช่ไหมเราพยายาม up skill ให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปลุกพลัง ผมว่า skill เต็มก็สามารถเล่นได้แล้ว ไม่ต้องปลุกเยอะก็ได้นะ บางเกมบางจังหวะอย่างเงี้ย เราหาปั้นตัวแบบแก้ทางอะไรเงี้ย เล่นทางเอานะครับ อันนี้คือผมก็ พยายาม up level ให้เยอะที่สุดนะครับ ทุกตัวที่มีนะ เพื่อปั๊มเลเวลบัญชีนะครับ ก็วิธีก็ง่ายๆครับ กดเข้าไปแล้วก็อัพนะครับ นี่คือความลับเลเวลบัญชีนะ <laughs> สำหรับไม่ได้เติมเยอะโอกาสที่เราจะมีเลเวลบัญชีสูงนี่ยากมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวละครที่ใช้แล้วก็ rune แล้วก็พลังนะครับส่วนใหญ่ก็พลังประมาณ 90,000 ถึงแสนกว่านะครับส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 90,000 อันเนี้ย นี่ก็เป็นตัวละครที่ส่วนใหญ่ผมจะใช้นะก็มีกินน้ำคิเมล่า แล้วก็แวนน้ำแล้วก็นกน้ำนะครับ แล้วก็จะมีกินไฟด้วย ถึงจะ ปลุกไม่เต็มนะ กินไฟตอนนี้ผมเหลือเหมือนจะเหลือแค่ปลุก9หรือ เหลือแค่ปลุก9นะ แต่ว่า skill เต็ม แล้วก็เพนกวินนะ เพนกวินก็เล่นได้บางสถานการณ์นะ กินน้ำผมก็อยู่พลังประมาณ 97,000 นะ ประมาณนี้นะแวนก็คิด dam 270 นะ อันนี้ก็ ใส่ rune ที่เหลือๆนะ กินไฟ เพราะว่ามันบางมาก ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะตัว damage ก็จะเล่นเป็นพวกแวน ตอนนี้ก็ทำน้องเคียวมาใหม่นะ รีกินไฟไปทำน้องเคียวมาแทนนะ นกแก้วน้ำอันนี้ก็เปิดแล้วก็ up skill เอานะครับ น้องเคียวตอนนี้ skill ก็ยังไม่เต็มนะ เหลือไอ้นี่อันหนึ่ง ยังหาไม่ได้แค่นี้ก็พอเล่นได้นะ เราก็ไปลงเล่นเลย ส่วนหลักๆก็ใช้พีชแสง พีชไฟอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ ล่ม แล้วก็มองไฟอะไรเงี้ย ผมก็ใช้ตัวลง RTA ประมาณนี้นะ ก็คือ combo ก็คือเอาตัวชุบมาชุบตัว damage แล้วนะ แล้วก็มี sup 2อะไรประมาณนี้ เลือกให้ ทุกตามี sup 2ตัวนะ ประมาณนั้นนะ แต่นี้ก็เลือก sup 3ก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์นะ แล้วแต่เจอนะ ถ้าเจอพวกออเบียอะไรเงี้ยอย่าไปยื้อ ต้องเน้นตัว damage เยอะๆ จบไวๆอะไรประมาณนี้นะ ก็คร่าวๆรหัสก็มีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ